แกล้งน้องเหรอ
น้องพี เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวโดนหมอมีไหว้แน่ๆเลยเนี่ย
น้องเพ
มุ้ง
ลงมา
หลบก่อน อ่าลง
เออลงมาน้องเรียกแล้วเห็นไหมไอวาเรียกแล้ว
ระวังนะลูกเดี๋ยวโดนน้อง
ถามตรง
เดี๋ยวดูแต่เธอโดนหมามีอีกนะ
เล่นด้วยกันได้ไหมเนี่ย หืม เออเอาอยากโดดมากเลยเห็นไหมเนี่ย
บอกแล้วไอ้แสบ
ไอ้ไอ้ไอ้อย่าเล่นกับน้องแรงๆแบบนี้น้องเจ็บน้องเจ็บ
หมวกอัญญา อัญญาเธอใส่หมวก
อัญญามาหาพ่อมา มาหาพ่อมามาหาพ่อมาอ่ามานั่งนี่มานั่งนี่โอเค
พักก่อนพักก่อน
พักพักพักเลยพักเลย
เราเล่นกระโดดกระโดด
พักพัก
แล้วก็จะไปดูกระโดด daddy
อืมกระโดดไปนู่นกระโดดไปนี่เป็นไง
ใช่
เหนื่อยไหม
เดี๋ยวป้าปุ๊กจะกระโดด
ปิดปากปิดปากด้วยไอ้อ่ะปิดปากด้วย
ป้าปุ๊กกระโดดบ้างดีกว่า
ทำได้ไหมทำได้ไหม
เฮ้ย ดีไหม
ไม่เลย
หนึ่งสอง
ป้าปุ๊กกระโดดเลยนะ
ทำขาตรง
เฮ้ยได้ที่
กระโดดเลย
ฮะ กระโดดเหมือนหนูไง
ขอบคุณป้าหนึ่งนะป้าหนึ่งเข้ามาส่งดาวให้ห้าสิบดวง คุณเบลล่าคุณเบลล่าเข้ามาเก้าสิบเก้าดวง อ๋อตอนนี้เราอยู่ในช่วง Star Party ด้วยอะไรคะ อาทำอะไรพ่อลูก
พี่หลบน้องพี่หลบ
อัญญาไม่ใส่แล้วลูก
อัญญาไม่ชอบใส่หมวกค่ะ ถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ
ไม่เอา
ไม่เหยียบไม่เหยียบมานี่มานี่ อัญญามาหาพ่อว้าย
ไปเลย ไปเลย ไปฝั่งนู้น
ระวังนะลูก
กระโดดไม่ดีลงไปโรงพยาบาล
อ่าตัดขาทิ้งเลย ตัดขาเลย
เออ
น้องลงมาน้องบอกให้ลงมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ได้ไปเลย